นะครับเลขธูปไอ้ไข่งวดที่แล้วครับ679นะครับเนาะ679งวดนี้วันที่16มีนา67เดี๋ยวจะมาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดโค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายงวดวันที่16ครับผมแต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ถิ่มเด้อ69 69บ่าวหน่องยังบ่ทันถิ่มเลยบ่าวหน่องยังซื้อไว้อยู่ เดี๋ยวไปไหว้ไข่นำกันแล้วก็ไปรับโชคนำกันต่องวดครับงวดวันที่16มีนา67ครับผม สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้โค้งสุดท้ายครับงวดวันที่16มีนา67งวดที่แล้วเนาะถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องโค้งสุดท้ายไอ้ไข่79ครับ เขาเลขล่างเต็มๆครับแต่ว่าเลขธูปงวดที่แล้วบ่าวหน่องยังตามอยู่เด้อครับเด้อเหลือ67กับ69ยังบ่ทันออกเลยครับ เดี๋ยวมาจับลูกปิงปองนำกันและไปลุ้นโชค เลขธูปว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดงวดวันที่16มีนา67ครับ ขอเลขล่างเด้อพี่ไข่เด้อ เลขปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข6ครับ หมายเลข6หมายเลข6ครับ บ่าวต้องซื้อไว้69 67นะครับเนาะ เดี๋ยว บ่แน่ครับ เลขธูปอาจจะเป็นเลข3ตัวเลขปิงปองอาจจะเป็นเลข2ตัวก็ได้นะครับเนาะ ลองเบิ่งสิตรงกับเลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้บ่ เลขล่างตรงๆเด้อ นะ ยังบ่ตรงกับที่บ่าวหน่องซื้อไว้ แต่ว่าเป็นหยังครับหมายเลข2ครับ6 2 6 2ครับ62หรือ92หรือจะเป็น66ก็ได้นะครับเนาะ66เลขดังอยู่เลย6226นี่เลขดังอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นเลขถูกเหมือนกันครับว่ามื้อนี้เลขถูกจะเป็นตัวไหนงวดวันที่16มีนา67บ่าวหน่องบ่เอาเลขถูกตัวเก่าออกเด้อ เด็กเอาไว้ปากคู่กันเลย นะครับเนาะเดี๋ยวจุดถูกครับ เดี๋ยวมารับโชคไปนำกันครับ เลขถูกตัวนี้ขอให้มา ตรงๆเด้อ แต่ว่า เลข26 26 66 29 99ก็งามอยู่เด้เนาะครับเนาะ วันนี้นะครับซื้อติดๆไปนำแน่เลขเบิ้ลเนาะซื้อติดๆไปนำ เพื่อมาเบิ้ลครับซื้อติดๆไปนำแน่ เดี๋ยวไปลุ้นเลขถูกกันครับ พี่ไข่ เลขธูปขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มีนา 67 เด้อ สามตัวตรงๆ เด้อพี่ไข่เด้อ สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด เลขปิงปอง 62 ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พี่ไข่ วันนี้บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวดเด้อ โค้งสุดท้ายละ งวดวันที่ 16 มีนา 67 ขอให้มาตรงๆ เหมือนงวดที่แล้วเด้อ งวดที่แล้ว 79 มาเลขล่าง วันนี้ขอสามตัวบนเด้อ พี่ไข่เด้อ เลขปิงปองขอเป็นสองตัวล่างเด้อ พี่ไข่ สาธุ สาธุ อิติ อิติ กุมาราไข่เจดีย์ เจ้ามหาเถโร ลาภา ลาภา ภวันตุเม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 16 มีนา 67 ครับผม โค้งสุดท้ายครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ นี่ครับ เลขธูปเก่ากับเลขธูปใหม่ นี่ครับ ยังติด 6 อยู่ครับ ติด 6 อยู่ครับ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 62 นะครับ 62 62 ครับ สาธุ สาธุ ไอ้ไข่เอ้ย เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ ส่วนตัวเลขก็เป็นแนวทางครับ เนาะ เป็นตัวเลือก ผู้ใดมักก็ซื้อไว้ครับ คันผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ บ่าวหน่องบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ก็ขอให้เขามาเบิ่งครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องก็ให้โชคมาหลายงวดต่อกันแล้วครับ หลายงวดต่อกัน เลขธูปเก่า ถ้าผู้ใดมักก็ลองซื้อติดไว้เบิ่งนะครับเด้อ 67 69 นะครับเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ออก เลขธูปตัวแรกหมายเลข 6 ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ สาธุ สาธุ ไอ้ไข่เอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน คืองวดว่างหั้นเด้อ 79 งวดนี้ขอสามตัวตรงๆ เลขบนเด้อ หรือเลขล่างก็ได้ บ่เป็นหยัง ขอแต่ว่าให้ทุกคนที่เห็น ให้ทุกคนที่ซื้อ เพิ่นได้รับโชค สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 2 ครับผม 62 62 ครับ 62 เลขปิงปองกะ 62 ครับ เลขปิงปองกะ 62 บ่แน่ได้ครับ อาจสิลงบนหรือลงล่างขึ้นบน อันนี้ก็บอกบ่ได้ครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักตัวเลขเนาะครับเนาะ ก็ซื้อติดๆ ไว้ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ คันมักก็ซื้อไว้นะครับ คันบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 มีนา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนนะครับเนาะ นี่ครับเลขธูปเก่า 679 ครับ 679 เลขธูปใหม่ ตัวที่ 2 หมายเลข 2 ครับ 62 62 เดี๋ยว 62 หยัง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ลุ้นไปนำกัน ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค บางเทื่อบ่าวหน่องอาจจะบอกเลขไปนำ บางคนก็บ่ได้ฟังบ่าวหน่องเว้า ก็เบิ่งเอาแต่ตัวเลขเลย เบิ่งเอาเลขสุดท้ายเลย แต่ว่าคันบ่าวหน่องบอกเลขต่องวดไปนำ หรือเลขผู้ใดบ่าวหน่องบ่ได้ลงคลิป บ่าวหน่องก็จะเว้าไปนำ ก็อาจจะพลาดไปก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับผม สาธุ สาธุ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับ โอ้ ตัวที่ 3 ครับผม เลขธูปตัวที่ 3 เลขงามอยู่ เลขงาม เลขงามครับ เดี๋ยวดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะสรุปเลขให้อีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวให้เลขธูปใหม่เบิดก่อนนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายแล้วครับ โค้งสุดท้ายเนาะ แต่ว่าคันเว้าในเลขติด 6 นี่บ่าวหน่องก็มักอยู่เด้ 62 นี่ 62 ก็มักครับ แต่ว่าซื้อ 69 ไว้อยู่ ซื้อ 69 ไว้อยู่ 62 64 ก็งามเด้เนาะครับเนาะ บ่แน่นะครับ งวดนี้อาจจะได้รับโชคก้อนใหญ่ไปนำกัน ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่ 3 ครับผม หมายเลข 4 ครับ 624 624 หรือ 924 ก็ได้เนาะครับเนาะ เลขธูปอันเก่าก็มีนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดมักเลขธูปอันเก่าก็เบิ่งประกอบกันไปได้เนาะครับเนาะ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 62 ครับ 62 ตัวเดียวเน้นๆ ครับ 62 จักสิมาบนหรือจักสิมาล่าง อันนี้ก็บ่ฮู้กันเนาะ แต่ว่าสังเกตนะครับเด้อ 79 79 คู่ล่าง 62 คู่บนครับ 62 คู่บน 4 กับ 0 เขาก็ว่าคล้ายๆ กันอยู่เด้นะครับเนาะ ลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ งวดวันที่ 16 มีนา 67 บารมีไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้ทุกคน สาธุ สาธุ ไอ้ไข่เอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องให้รับโชคไปนำกัน คิดจั่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน สาธุ สาธุ สวัสดีครับ